นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้คง คงจะ ประมาณ สิบห้านาฬิกากว่าๆนะท่านผู้ชมครับนี่แค่ให้ดูบรรยากาศก่อนครับ ก็ถือว่า ยิ่งใหญ่ นี่ ตัวนี้ก็เขาก็จะมีร้านอาหารนะ ถ้าตอนกลางคืนก็จะสวยกว่านี้นะ
ตอนกลางคืนเขาเปิดไฟไงมันก็มีไฟแสงสี
เปิดไฟก็จะสวย
สีเสียง
นี่
นี่
ครับ
ที่คนถ่ายเมื่อวานใช่ไหม
อืมดวงถ่ายเมื่อวาน
แต่ว่าหนูตัวเล็ก
ถ้าตอนกลางคืนก็จะสวยนะ
นี่ไม่โตเลย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะ
ชอบนั่งมากๆ
นี่พี่ไบร์ท พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทนั่งแล้วครับ ให้ดูบรรยากาศนะฮะ ก็เดี๋ยวคงจะมีช่วง อันนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆนะ
มันมันต้องปูพรมเป็นสีไหมเนาะเผื่อเขามีให้แล้วก็ขอมาเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็ได้หนึ่งแถวแล้ว
สวัสดีครับพี่ใหญ่โอ้โห โอ้โหมายังไงแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
เอาไอ้ เอาตัวเนี้ยมาเทียบตัวนี้มัน นั่นตรงสี่เหลี่ยมอ่ะ
เข้าใจ เข้าใจกับเฮียไหมไอ้สี่เหลี่ยม พี่โจ้ไปไปสื่อสารหน่อยเดี๋ยวผมทำงานก่อน
โอ้สวัสดีครับปัตไตบ้านเรา
ว่านี่ไงพี่โต้หนูจะพ่วงของอุ้ยกูเดินหมายถึงตัวสี่เหลี่ยมอ่ะ
นี่ครับบรรยากาศ ก็ยังไม่เรียบร้อยนะนะครับ ตอนกลางคืนคงจะอลังการงานสร้างครับอ่านะ เวทีก็อยู่ฝั่งด้านนี้นะ กลางคืนก็จะมีไฟน่าจะสวยกว่านี้นะครับ นอนทางโน้นครับ เสียงเครื่องบินด้วย ยังไม่เสร็จนะเตรียมงานยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าผมเดินกลับ ตรงนู้นจะมีบริเวณฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นการแสดงของช้างนะทางฝั่งด้านนู้น ฝั่งด้านนู้นจะมีเวทีครับ เดี๋ยวให้ผมจะเดินข้ามไปหน่อยหนึ่งอ่ะ ผมไม่ถ่ายทั้งหมดนะ เดี๋ยวคืนนี้ใครจะมาชมก็ชมกันได้ มีเครื่องบินด้วย เครื่องบินกำลังขึ้นลงนู่นฝั่งด้านนู้นครับเป็นเวทีครับ ตอนคืนก็จะสวยนะครับอ่ะมาแวะมาชมกันได้นะครับ กับมหา มหาสงกรานต์ช้างสุรินทร์นะครับ ช่วงนี้กำลังตะเตรียมอยู่ครับผมเอาบรรยากาศมาเล่าสู่กันฟังครับช่วงตอนกลางคืนแวะมาได้นะครับที่สวนใหม่หรือจะเป็นสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ หรือเขาเรียกว่าสวนช้างนะนะครับบรรยากาศนี้ก็มาฝากคุณกันนะครับกับช่วงดีๆเนาะนะครับ กับช่วงเทศกาลสงกรานต์กับมหาสงกรานต์ช้างสุรินทร์นะครับ มี สาวน้อยตกน้ำด้วยนะฮะสาวน้อยยังไม่มานะ นี่บริเวณนี้ครับ สาวน้อยตกน้ำ ปลาเป่าโยนห่วงอะไรท่านี้ฮะ ไส้กรอกอะไร เป็นเป็นบรรยากาศของ งานเนาะนะครับอ่ะ ผมให้ดูบรรยากาศนะครับมหาสงกรานต์ช้างสุรินทร์นะครับ กับบรรยากาศที่ กำลังตกแต่งแล้วก็น่าจะตอนนี้เย็นน่าจะได้บรรยากาศนะครับนี่มาทำบุญก็ได้ นี่นะ ช่วงนี้หลวงปู่ก็เอามาแล้ว มีหลวงพ่อประชีหลวงปู่ดุลนะครับ
วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์
อ่า นี่ก็ มีวันศุกร์วันเสาร์ด้วย นี่นะ
ด้วย ไม่มีฟ้าทอง
แล้วก็มีก่อเจดีย์ทรายนะฮะ นี่นะตรงนี้ก่อเจดีย์ทรายนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะทุกคนก็เดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็มาชมกันกับบรรยากาศดีๆกับมหา
ยังไม่จบไปดู
สงกรานต์ช้างสุรินทร์นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบไปดูตรงนู้นก่อนว่าคืออะไร
ทางนู้นสาวน้อยที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่แล้วนะครับอ่ะขอบคุณครับ
ไปดูตรงนู้นก่อน